หลายๆท่านก็น่าจะรู้จักศิลปินอย่างคุณโอ๊ตปราโมทย์หนึ่งในศิลปินสุดฮอตที่โด่งดังในโลกโซเชียลเป็นอย่างมาก กับการทำรายการต่างๆบน YouTube ในช่องโคตรคูลที่มีผู้ติดตามกว่า 3 ล้านคน นั่งแท่น CEO ไปแล้ว หรือไหนจะเป็นเจ้าของเพลงเพราะอีกมากมาย ซึ่งใครที่ติดตามคุณโอ๊ตปราโมทย์นะครับท่านก็น่าจะรู้ว่าเจ้าตัวเนี่ยเป็นคอเกมเมอร์เหมือนพวกเราเลย มีการทำคลิปเล่นเกมให้เราเห็นมากมาย และเมื่อช่วงกลางปีที่แล้วตัวผมเองเนี่ยก็ได้ทราบข่าวว่าทางคุณโอ๊ตปราโมทย์ได้ทำการเปิดตัวบริษัทเกมที่ชื่อว่า Bonfire Gathering ซึ่งผมเห็นครั้งแรกในช่วงงาน Thailand Game Show ปี 2023 ที่ผ่านมา และเกมแรกที่ค่ายนี้นำเข้ามาก็คือเกมอย่าง Yggdra Chronicle เกมมือถือสไตล์ RPG Turn Based ซึ่งในเว็บแรกที่ผมได้เห็น visual ของเกม โมเดลตัวละครต่างๆ ผมเองก็รู้เลยว่าตัวเกมเนี้ยมันจะสามารถดึงดูดผู้เล่นได้แน่ๆ เพราะแต่ละตัวละครน่ะคือน่ารักมากๆ น่าจะตกชาวเกมเมอร์ได้หลายคนเลยอะและล่าสุดทางเกม Yggdra Chronicle ก็ได้เปิดให้เล่นฟรีอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ บนเครื่อง iOS แล้วก็ Android ซึ่งตัวผมเองนะครับก็ได้เข้าไปลองเล่นเกมนี้มาประมาณ 1 อาทิตย์เต็มๆแล้ว แล้วก็จะมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกันครับว่าตัวเกม Yggdra Chronicle มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง
夢迷子になった約束。
ถึงแม้ว่าเกม Yggdra Chronicle จะมีธีมโลกเป็นแฟนตาซี แต่ว่าตัวเกมก็จะมีความผสมผสานความทันสมัยเข้าไปด้วย ตัวเกมจะเล่าเรื่องราวถึงจักรวาลตำนานเทพนอร์ส หลังจากสิ้นสุดสงครามแร็กนาร็อก วันเวลาผ่านไปมีการสร้างดินแดนใหม่ และภายหลังนะครับก็ได้มีการค้นพบพลังงานที่เรียกว่าอีเทอร์ ซึ่งมันจะเป็นพลังงานวิเศษ ตัวเราเนี่ยครับจะได้รับบทเป็นผู้จัดการของชมรมวาคิลี่ ซึ่งเราเนี่ยครับมีหน้าที่ในการเป็นผู้บัญชาการเหล่าวาคิลี่ในการทำภารกิจกำจัดเหล่ามอนสเตอร์ที่ปรากฏตัวออกมา ซึ่งตัวเนื้อเรื่องของเกมหลังจากที่ผมได้เล่นมา 2 บทแรก ส่วนใหญ่ตัวเกมก็จะเป็นการดำเนินเรื่องราวปกป้องดินแดน ต่อสู้กับวอลคิรี่จากดินแดนอื่นๆ แต่ตัวเนื้อเรื่องโดยรวมเนี่ยครับก็จะมีความสดใสสไตล์แฟนตาซี และตัวละครต่างๆที่เราเรียกว่าเหล่าวาคิรี่เนี่ยก็จะมีความน่ารักความสดใสที่สามารถตกให้คุณหลงรักได้เลยครับ รวมถึงตัวเนื้อเรื่องก็จะมีแก่น ที่มันจะเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ การสู้รบ การแย่งชิง รวมถึงการสูญเสียด้วย รวมถึงก็จะมีเรื่องเกี่ยวโยงกับความฝันของตัวละครเรา ซึ่งมันมีเรื่องราวที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยนะ แต่ว่าผมเองเนี่ยก็ยังเล่นไม่ถึง น่าเสียดายมากๆ และนอกจากในเรื่องหลักตัวเกมก็จะมีการเก็บค่าความสัมพันธ์ของเราตัวละคร ซึ่งถ้าหากว่าความสัมพันธ์ของตัวละครสูง ตัวละครวาคิลี่ของคุณเนี่ยก็จะมี status ที่เพิ่มขึ้น แถมยังมีเรื่องราวเฉพาะของตัวละครนั้นให้เราได้ติดตามอีกด้วย
迷子になった約束。
สำหรับตัว gameplay อย่างที่ทราบกันว่าตัวเกมจะเป็นเกมแนวกาชา ที่เรานะครับจะได้จัดทีมนำเหล่าวาคิลี่สาวออกไปผจญภัยในแต่ละด่าน โดยเราจะสามารถจัดทัพเหล่าวาคิลี่ได้ทั้งหมด 5 คน ซึ่งตัววาคิลี่เนี่ยจะมีตำแหน่งการเล่นอยู่ด้วยกัน 3 ตำแหน่ง นั่นก็คือแถวหน้าที่จะเป็นแท้ง ตัวกลางก็จะเป็นตัวทำ damage ส่วนแนวหลังก็จะเป็นพวกอาวุธระยะไกล ตัวเวท support หรือว่าลอบสังหารอะไรอย่างนี้ครับ แถมแต่ละตัวละครก็จะมีอัตลักษณ์ที่จะแบ่งออกเป็นสายพลังต่างๆ ซึ่งจะมีการชนะทางแพ้ทางกันอยู่ด้วย อย่างเช่นสายธรรมชาติก็จะชนะเวทมนต์ เวทมนต์ชนะเทคโนโลยี เทคโนโลยีชนะธรรมชาติ เหมือนกับการเป่ายิงฉุบนั่นแหละ ซึ่งถ้าหากว่าอัตลักษณ์ชนะทาง ตัวละครก็จะโจมตีแรงขึ้น แต่ถ้าหากว่าอัตลักษณ์แพ้ทาง ตัวละครก็จะโจมตีเบาลง รวมถึงวาคิรี่นะครับก็จะมีระดับที่แตกต่างกันไป โดยเริ่มจาก 1 ดาว 2 ดาว 3 ดาว ซึ่งเราก็สามารถเปิดกาชาตัวละครและอัปเกรดตัวละครเหล่านั้นให้สูงขึ้นได้ นอกจากนี้หากเราอัปเกรดถึง 4 ดาวขึ้นไป เรานะครับก็สามารถปลดล็อกแอนิเมชันท่าไม้ตายสวยๆ ของแต่ละตัวละครได้ด้วยครับ ในเรื่องกลไกการต่อสู้ตัวเกมจะมีการโจมตีเป็น turn-based แบ่งกันระหว่างทีมเราแล้วก็ศัตรู โดยจะผลัดกันโจมตีคนละ 5 ครั้ง ซึ่งเราสามารถเลือกใช้พลังในการโจมตีศัตรูได้ เลือกใช้พลังจากวาคิรี่คนไหนก็ได้ ซึ่งมันขึ้นอยู่กับวาคิรี่ตัวนั้นน่ะว่ามี skill อะไรบ้าง ซึ่งตัวพลังก็จะมีทั้ง skill เดี่ยวที่โจมตีได้รุนแรง skill หมู่ที่โจมตีได้เบาหน่อย แต่ก็ตีได้หลายตัว skill heal skill เพิ่มป้องกัน หรือจะมี skill อย่างพวกติดพิษ น้ำแข็งกัดหรือ stun ศัตรูก็มี และวาคิรี่แต่ละตัวนะครับก็จะมีค่าพลังชาร์จที่เรียกว่าเกจอีเทอร์ที่มันจะได้มาหลังจากที่ตัวละครเหล่านั้นออก action ใช้ skill ไป ซึ่งถ้าหากว่าเกจชาร์จเต็ม ตัวละครนั้นก็จะสามารถใช้ skill ท่าไม้ตายได้ แน่นอนครับว่าตัวเกมนี้มีระบบ auto ให้เราได้ใช้สำหรับคนที่ไม่ได้ว่างกดมือนะ แต่ถ้าหากว่าคุณเล่นไปเรื่อยๆ ยิ่งผ่านไปถึงด่านหลังๆ การที่เราจะเก็บด่านให้ได้ 3 ดาวในแต่ละด่าน หรืออยากผ่านด่านบอสโหดๆเราเองเนี่ยก็ต้องเล่นมือในบางครั้ง นอกจากนี้ในแต่ละด่านต่อสู้ ตัวเกมก็จะมีผลกระทบของสภาพอากาศและก็เวลา โดยจะมีเอฟเฟกต์ที่มันจะส่งผลต่อการต่อสู้ของเราด้วย อย่างเช่นในเวลากลางคืนที่มันจะเพิ่มอัตราการ critical ในสนามรบ รวมถึงตัวเกมก็จะมีระบบบ้าน ที่เราสามารถซื้อเฟอร์นิเจอร์มาแต่งบ้านของเราได้ รวมถึงบางเฟอร์นิเจอร์ก็สามารถมอบ item ต่างๆให้เราได้อย่างเช่น EXP เอาไว้อัพตัวละคร หรือพลังงาน stamina ซึ่งเราเองนะครับก็สามารถแต่งบ้านให้เป็นสไตล์ห้องนอน สไตล์ห้องรับแขก ชมรม หรือจะเอามา mix รวมกันก็ได้ และเราเองเนี่ยก็เชิญเหล่าวาคิรี่มาเยี่ยมชมบ้านเราได้ด้วย ซึ่งเราก็จะได้เห็นน้องๆ มาเดินเล่นนั่งบนโต๊ะนอนบนเตียง แค่นี้ก็ฟินแล้ว พูดถึงระบบของตัวเกมคร่าวๆไปกันแล้ว หลังจากที่ผมได้เล่นมาประมาณ 7 วัน ก็ค่อนข้างรู้อะไรประมาณหนึ่งแล้วนะสำหรับคนที่ยังชั่งใจอยู่ ผมเองนะครับก็จะมีเหตุผลหลักๆ ว่าทำไมคุณถึงต้องเล่นเกม Yggdra Chronicle ครับ จากที่ผมได้เล่นเกมกาชามาหลายเกม Yggdra Chronicle เป็นเกมที่ผมค่อนข้างโอเคกับ rate กาชาสุ่มประมาณนึงเลยนะครับ rate การออกอาจจะพอๆกับเกมอื่น แต่ผมนะค่อนข้างชอบระบบการันตีตัวละคร ที่เรานะครับสามารถเอาแต้มจากการเปิดตัวละครซ้ำมาแลกเป็นเศษของตัวละครที่เราอยากได้ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับผมเปิดตู้ของตัวละครยูเลีย ซึ่งผมก็ไล่เปิดและได้ตัวละครซ้ำมา 3 ครั้งแล้ว แต่ถ้าหากว่าผมอยากจะอัพตัวละครยูเลีย4ดาว ผมต้องพยายามเปิดให้ได้อีกครั้งหนึ่งแต่ตัวเกมมีระบบที่เราสามารถเอาแต้มจากการเปิดเนี่ยไปแลกเศษตัวละครยูเลียที่ผมอยากได้ ซึ่งมันจะเรียกว่าแต้มผลึกอิกดา และผมเนี่ยก็สามารถทำตัวละครยูเลียให้เป็น4ดาวได้เลย รวมถึงตัวละคร 2 ดาวอื่นๆที่ผมอยากใช้ แต่ตัวละครมันดาวน้อย ผมก็เอาตัวละครไปอัพให้เป็น 3 ดาว แล้วก็เอามาใช้ในทีมได้ ซึ่งนี่เป็นสิ่งที่ค่อนข้างดีเลยครับ ผมชอบระบบนี้มากๆ เพราะเราจะไม่เจอการเปิดแพ็คที่ไม่รู้จบ หรือว่าเปิดแล้วหลุด rate
た夢舞い
สิ่งที่น่าสนใจต่อมาก็คงเป็นเรื่องราวของเกม ที่ถึงแม้ว่าตอนนี้ตัวเกมจะเพิ่งเปิดให้เล่นได้ไม่นาน และเราเองเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เห็นเรื่องราวใดๆของเกมมากนัก แต่ในโครงเรื่องที่ผมได้อ่านมาช่วงแรกๆสำหรับคนที่ชอบเล่นเกมมือถือและเสพเนื้อเรื่องไปด้วยเนี่ยสำหรับเกม Yggdra Chronicle ถือว่าไม่เลวเลยครับ อย่างที่กล่าวไปข้างต้นว่าปมเรื่องความฝันของตัวละครเราเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยครับ รวมถึงในเซิร์ฟเวอร์ไทยก็มีการแปลภาษาไทย ให้เราเข้าใจเนื้อเรื่องมากยิ่งขึ้นด้วย แน่นอนครับว่าตัวกราฟิกเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆให้เราเลือกเล่นเกมใดเกมหนึ่ง ผมบอกเลยครับว่าตัว Yggdra Chronicle เนี่ยตัวละครวาคิลี่เหล่านี้สามารถฮิวใจเราได้เลยครับ คือน้องๆน่ารักมากเลยอะซึ่งตอนนี้ตัวละครวาคิลี่ก็มีให้เลือกเกือบ50 ตัวครับ และไม่ต้องสืบเลยว่าตัวละครน่ารักแบบนี้เดี๋ยวอนาคตก็จะมีโมเดลตุ๊กตาของที่ระลึกสวยๆงามๆให้เราได้เก็บแน่นอน ภาพสไตล์อนิเมะตัวละครน่ารัก ซึ่งมันน่าจะถูกจริตกับเราเหล่าเกมเมอร์แน่นอน และเหตุผลสุดท้ายที่ทำให้ผมเล่นเกมนี้ ก็คงจะเป็นเวลาต่อวันในการเล่น ที่เราไม่ต้องใช้เวลาเล่นกับมันเยอะเท่าไหร่ คือต้องบอกก่อนว่าสมัยนี้เนี่ยครับผมเองเป็นคนที่เล่นเกมเก็บเลเวลเยอะมาก และก็เป็นเกมที่ค่อนข้าง hardcore มากเลยนะในแต่ละเกมอะ ซึ่งเกมเหล่านี้นะครับใช้เวลาในการเล่นเยอะมากวันหนึ่ง 4-5 ชั่วโมง 10 ชั่วโมง แต่สำหรับเกม Yggdra Chronicle นะครับผมว่าใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงก็เสร็จแล้ว คือถ้าหากว่าคุณตะลุยด่านได้ไกล คุณก็ไปได้ไกลใช้เวลาเยอะกว่า แต่ว่าถ้าหากว่าคุณยังติดด่านอยู่ทำ quest ประจำวันเล็กน้อยชั่วโมงนึงก็เสร็จแล้วเผลอๆไม่ถึงด้วยนะ ซึ่งเหมาะสมที่จะเล่นในเวลาว่าง คนที่มีงานเยอะมากๆ และเล่นเกมอื่นไม่ได้เกมนี้ก็ช่วยตอบโจทย์คุณอย่างดีเลยครับ หรือคุณจะเล่นเกมนี้เป็นเกมรองก็ได้
夢を離す。
ก็จบแล้วครับสำหรับการแนะนำตัวเกม Yggdra Chronicle เชื่อว่าเกมนี้น่าจะเป็นเกมที่มาตกใครหลายๆคนได้แน่นอน เพราะความน่ารักของเหล่าตัวละครต่างๆ และถ้าหากว่าใครมาเล่นในช่วงนี้นะครับ ตัวเกมก็จะมีกิจกรรมขุมทรัพย์ฤดูร้อน ที่จะมีการแจกของฟรีอย่างเช่นการ์ดอัญเชิญคู่หู 10 ใบ มีการเล่นกิจกรรมมากมาย แถมยังมีการแจกตัวละครฟรีอย่างมารุรุซัมเมอร์ ซึ่งปกติแล้วนะครับตัวละครมารุรุจะเป็นตัวละครสายแท้งใส่ชุดเกราะหนาๆ แต่ว่ามารุรุในโมเดลนี้นะครับเราจะได้เห็นน้องใส่ชุดว่ายน้ำสุดน่ารักด้วย ยังไงทุกท่านก็สามารถไปโหลดเล่นกันได้นะครับสำหรับเกม Yggdra Chronicle ตัวเกมเปิดให้บริการแล้วบน iOS และก็ Android ทุกท่านสามารถโหลดเล่นเกมนี้ได้ที่ลิงก์ด้านล่าง ซึ่งผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ทาง description นะครับ และก่อนจากลากันพวกเรา G-Content ก็ขอรบกวนให้ท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราหน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้ววันนี้กับผมบาส G-Content ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
冷めない終わり受け入れて明日まで探すの。